สวัสดีครับพี่น้องครับมาดูนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 นะครับได้ตัวไหนมาดูนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับก็มาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนครับมาดูกันครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับช่างยศสิมา บอกหวยครับแนวทางหวยรัฐบาลครับ หวยวันที่ 16 ครับเดือน5ปี65ครับว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับผม วันนี้ก็ ออกข้างนอกพื้นที่ครับผมก็เวียนใหญ่คือเก่าครับผม กะวันนี้ได้ตัวใดก็อย่าลืมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วครับคำเตือนครับคำเตือน คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าอยู่เฉยๆนะพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดกระดิ่งให้นะครับและกด Subscribe ให้นะครับผม ก็ช่วยกันหน่อยนะครับผม ตอนนี้ช่องก็ยังไม่ผ่านนะครับก็ขอกำลังใจนะครับ จากพี่จากน้องนะครับทุกคนนะครับ ถือว่าดูเล่นๆไปนะครับเข้าไม่เข้าก็ดูเล่นๆไปนะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ หวยทุกอย่างนะครับเป็นมาตามสูตรนะครับมันมีเข้ามีหลุดนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับผม นะครับพี่น้องครับ คนที่เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับก็อย่าลืมครับปากกาครับดินสอครับ ปากกาดินสอครับจดไว้ครับผม นะครับเนาะ ปากกาดินสอเลยครับพี่น้องจดไว้ครับผม ก็ หาปากกามาก่อนครับหาปากกาได้ครับเนาะหาปากกามาครับ เพื่อพี่น้องสิบ่พลาดนะครับหรือจะแคปไว้กันได้ครับเด้อ นะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดกระดิ่งข้างล่างครับให้นำนะครับผมเพื่อว่าพลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจครับให้ช่างยศนะครับเนาะ ช่องของช่างยศกับท่านพานนะครับ ช่อง18ไอทีครับท่านพานครับพี่น้องครับ เหลือชั่วโมงเบิ่งครับอย่างเดียวครับพี่น้องครับก็ซอยเสียนะครับ คิดว่าเบิ่งแบบทันพานครับผมเบิ่งแบบสนุกสนานนะครับเนาะเบิ่งแบบ เป็นแนวทางคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเอาหวยลาวมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สิบอกหวย หวยรัฐบาลไทยก่อนครับผม แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ก็ จดไว้ครับพี่น้องจดไว้ครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะปากกามาแล้วก็ เอาปากกามาแล้วครับพี่น้องครับ จดเลยครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดวันที่16ครับเดือน5ปี65ครับผม หลักร้อยครับแนวทางหวยรัฐบาล หลักร้อยคือเลข1กับเลข2ครับผม หลักร้อยได้แก่เลข1เลข2ครับ หลัก10นะครับเลข6กับเลข7ครับผมหลัก10ครับเลข6เลข7ครับผม หลักหน่วยครับผม9กับ0ครับ หลักหน่วยครับ9กับ0ครับพี่น้องครับผม ก็ จับคู่ครับจะได้ดังต่อไปนี้นะครับจับคู่ครับผม ก็จะได้169ครับ160ครับ170ครับผม270ครับ269ครับผม260ครับ แล้วก็3โตนะครับเนาะ3โตสิมี68ครับ79ครับ69ครับ60ครับ แล้วก็70ครับผม ทวนหนึ่งนะครับผม2โตบนนะครับนอกจะมี68ครับ69ครับ79ครับ70ครับ แล้วก็60ครับพี่น้องครับครับนี่คือบนครับผม บนของหัววันที่16นะครับเดือน5ปี65ครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮาเบิ่งครับล่างครับผม ล่างหลัก10นะครับล่างหลัก10ครับได้7กับ8ครับพี่น้องครับ ล่างหลัก10ล่างหลัก10ครับพี่น้องโอ้ยบอกผิดบ่ถึงล่างหลัก10หลัก10ครับพี่น้อง7กับ8ครับผู้ใด จับปากไว้บอกเนาะ7กับ8ครับหลัก10รับล่างครับผมงวดวันที่16เดือน5ปี65ครับ หลัก10ครับ7กับ8ครับหลักหน่วย2กับ3ครับผม หลักหน่วย2กับ3นะครับพี่น้องครับล่างครับผม จับคู่จะได้อย่างต่อไปดีครับ แนวทางหวยรัฐบาลครับล่างครับ งวดวันที่16ครับเดือน5ปี65ครับ73ครับพี่น้อง72ครับ82ครับ83ครับพี่น้อง73ครับพี่น้อง72ครับ83ครับ82ครับผม มักตัวใดก็ เลือกกันเด้อพี่น้องเด้อผมโมโหเด้อว่าหวยสออกตัวใดครับผม ก็ สอบส่วนตัวกับ73ครับพี่น้อง73นะครับเนาะแล้วก็82ครับ82ครับ82ครับผม ชอบ82 8 82 73ครับผม เอ้ย นะครับเนาะ มักตัวใดก็เลือกกันโลดครับพี่น้องครับบ่ฮู้ว่าหวยสออกตัวใดครับผมบ่มีไผฮู้นะครับเนาะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าหวยสออกตัวใดครับผม ก็ มาทบทวนนิดนึงนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับบนครับหลักร้อยบนครับ1กับ2ครับ หลัก10บนครับ6กับ7ครับผม หลักหน่วยครับ9กับ0ครับ หลักหน่วย9กับ0ครับผม3ตัวสิมีอย่างต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ169 160 179 170 270 269 260นะครับเนาะ270 269 260ครับแล้วก็2ตัวก็มี68ครับพี่น้อง79ครับ60ครับ70ครับผมแล้วก็69ครับ68 69 79 60 70ครับผมก็มีอยู่6ตัวนะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม สอบตัวไหนก็ลองพิจารณาเบิ่งครับตารางเนาะครับเนาะตาราง2ตัวก็มี72 73 82 83ครับ4ชุดด้วยกันครับ72 82 73นะครับเนาะ83ครับผม4ชุดด้วยกันพี่น้องครับ งวดวันที่16ครับเดือน5ครับปี65ครับ ก็มาฝากตอนพี่น้องนะครับเนาะออกบ่ออกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เฮาบ่ฮู้ว่าหวยกับสอกตัวใดเนาะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้พี่น้องครับเบิ่งแล้วชมแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างครับผมให้นำนะครับผมคำเตือนนะครับเด้อคำเตือนครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับทั้งช่องบ่ได้สนับสนุนครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับผม เอาเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นครับผม ก่อนจะไปขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับผมแล้วก็ คิดดีทำดีครับแล้วก็มีโชคมีลาภกันทุกคนครับผมถือกับใส่บาตรใส่บุญใส่บุญใส่บาตรเลยครับเด้อทำบุญทำทานนะครับผม วันนาสิได้ถืออีกครับผม ก็วันนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ